ดีที่สุดเห็นผลที่สุดในชีวิตที่เคยทำมาค่ะ สวัสดีค่ะ นาเดีย โสณกุล ณ อยุธยาค่ะ พออายุมากขึ้นแล้วมันค่อนข้างหย่อนคล้อยค่ะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนทาครีมตลอดนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบนวดหน้า แล้วก็ทำเลเซอร์มาตลอดนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีวินัยขนาดนั้น แต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะดูแลยังไงเนี่ยมันก็คงจะต้องมีบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องพึ่งยกกระชับค่ะ กลัวเจ็บมากค่ะ <laughs> คือได้ยินมาตลอดนะคะว่าถ้าทำเอ่อ Thermage เนี่ยจะเจ็บมาก พอมาเจอคุณหมอมันไม่เหมือนกันเลย เพราะว่า เจ็บในลักษณะที่ทนได้นะคะ แล้วผลที่ได้ก็คือเห็นเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ หลังจากทำเสร็จเลยว่ายกขึ้นจริงๆ เอาจริงๆจะบอกไม่เจ็บเลยไม่ใช่นะ แต่มันก็จี๊ดๆแบบทนได้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็ละเอียดมาก เอ่อ มีการตีตารางก่อนนะคะ แล้วก็ทำจุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้ แล้วเราก็บอกความต้องการของเราไปว่าส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากหน้าเรียวเล็ก ไม่ได้อยากหน้าวีอย่างนั้น แต่ว่าอยากให้มันในลักษณะที่ยกค่ะ ง่ายๆคืออยากดูเด็กมากกว่าอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ แล้วก็ได้อย่างที่อยากได้จริงๆ เรียกได้ว่าดีที่สุดเห็นผลที่สุดในชีวิตที่เคยทำมาค่ะ